อ้าวสวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะกับเมย์ค่ะ วันนี้นะคะเมย์จะพาเพื่อนๆทุกคนค่ะ ไปชมการเข้าเล่มเครื่องใส่กาวไฟฟ้ารุ่น เก้าแปดศูนย์ แซด ที่จังหวัดบุรีรัมย์กันนะคะ ก็คือเครื่องรุ่นนี้ค่ะ เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมในตอนนี้ เพราะว่าด้วยระบบที่ค่อนข้างครบนะคะ ก็คือจะมีการทาสันทากาวด้านข้างของหนังสือด้วย แล้วก็พอเราเข้าเล่มเสร็จเนี่ย ก็จะมีตัวกรีดสันให้ด้วยค่ะ งานที่ออกมาจึงค่อนข้างสวยงาม แล้วก็ได้มาตรฐานระดับโรงพิมพ์เลยนะคะ รวมทั้งเครื่องนี้ค่ะมีขายอยู่ไม่แพงด้วย ถ้ายังไงค่ะไปถึงบ้านลูกค้าเสร็จแล้วนะคะ พอลองเครื่องปุ๊บเดี๋ยวเมย์จะถ่ายการทำงานเบื้องต้นนะคะ แล้วก็สาธิตการใช้เครื่องค่ะนำมาลง YouTube นะคะ แล้วก็อัปโหลดเข้ามาที่ Facebook ฝากเพื่อนๆทุกคนกันเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะพักสักครู่ค่ะ ถ้าถึงบ้านลูกค้าเมื่อไหร่นะคะ เมย์จะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันทันทีเลยค่ะ